เนี่ยคือนิ้วก้อยเท้า มีผู้คนมากมายหลายเชื้อชาติตั้งคำถามว่าเรามีมันไปทำไม หน้าที่ของมันเท่าที่นึกออกก็คงจะเป็น เอาไปเดินชนโต๊ะ เอาไว้เป็นตาปลา เอาไว้ให้รองเท้ากัด หรือจะบอกว่ามันช่วยในการยืนเหรอ เนี่ยคือกระดูกเท้าของคุณ เมื่อน้ำหนักของคุณกดทับลงมา ก็จะมีโครงสร้างของกระดูกที่คล้ายสะพานทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของคุณ จุดที่เท้าแตะกับพื้นก็จะเป็นจุดที่รับน้ำหนัก แล้วถ้าถามว่านิ้วก้อยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องกับการรับน้ำหนักเลย แล้วมีมันไว้ทำไมอะ อ่ะ ลองสมมุติว่าเราไม่มีนิ้วก้อย เมื่อคุณเอาเท้าไปชนกับขอบโต๊ะ ส่วนที่รับน้ำหนักของคุณก็จะเจ็บ ก็จะแตก คุณก็จะยืนไม่ได้ เดินไม่ไหว พิการต้องนั่งรถเข็น แฟนก็มาทิ้งเพราะไม่อยากมีภาระ <coughs> ไกลไปนิด ดังนั้นหน้าที่ที่แท้จริงของนิ้วก้อย คือเป็นด่านหน้าคอยป้องกันไม่ให้มีอะไรมาทำร้ายส่วนที่รับน้ำหนักของเท้าคุณ คุณจะเดินได้อย่างปกติแม้คุณจะเอาเท้าไปชนกับขอบโต๊ะ ทำให้คุณยืนได้ เดินได้ แฟนไม่ทิ้ง และสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ ทุกสิ่งที่ยังอยู่บนโลกใบนี้ได้ เพราะมันยังมีประโยชน์หรือคุณค่าอยู่ คุณเองก็เช่นกัน